คลิปนี้นะครับมาจังหวัดสระบุรีนะครับพี่เอนะครับในทีมก๊อปแก๊ปนะครับ เป็นคาเซมิชิปนะครับเกือบทั้งแก๊งเลยนะครับ อ่าตัวแรงตัวแรงนี่
ต้องก๊อปประวิตรพี่
ก๊อปวิท
เดี๋ยวต้องปรับ
สเปคเดิม สอง เอส
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยบวก
ว่า
บวกเฮ้ยคันนู้นแหละจิกกว่า
แบตรถก็วิ่ง ไฟเดิมเงี้ยเนี่ยความพุ่งเนี่ย
เดี๋ยวก็ปรับดิรถมันกินน่ะ
อืม
เสียงอะไร
อ่า
เรามาดูอาการรถเขาอยู่ อ่าดีขึ้นไหม สี่เซลล์นะ โอ้พุ่งดี
จุดเลยอะ
พุ่งดีพุ่งดี
อย่างนี้รถดิฟก๊อฟจะสู้ได้นะ
อ่าอีกมาทำอะไรพี่มาผมลองคร่าวๆนะเราไม่เราไม่ได้มีเครื่องมือมาเอาความรู้สึกนี่แหละ
แม่งนะขาแบบนี้ไง
ลองไปแล้วพี่วิ่งดู
เฮ้ยเจ๊ถอยหน่อยดิ
จะดูอาการรถ แต่ไม่เด้งแล้วล่ะ ที่เหลือแค่อ่าโอเคชุดไม่สะบัดแล้ว สะบัดไหม
ได้
ฮะ
ได้
อ่าแหละอันนี้เซ็ตให้เตี้ยลง
เหรอ
อ่าเราโหลดโหลดรถเพื่อไม่ให้รถอาการที่มันโยนเมื่อกี้เมื่อกี้มันโดดมันโดดอยู่
เราไม่รู้เลยเล่นอย่างเดียว
อ่าเสร็จปุ๊บ ใช่แล้วแล้วพี่ลองเซ็ตโช้คให้นิ่มลงกว่านี้อีกนิดนึง ถ้าลองโหลดนะแต่เบื้องต้นพี่ลองลองลองปรับโช้คนิ่มดูยังครับ
ยังเลยพี่
ลองหันสุดแล้วลองวิ่งดูอีกทีครับ
อะไร
ยิ้มที่ฐานดูดิ
มีเป็นแบงค์พัน
ลองขันดูก่อน
ท้องรถดิ
เพราะอาการเมื่อกี้เห็นปุ๊บวิ่งเลยรถรถโดดเลย
ไม่มีมาเลยกระเป๋าไม่ได้เอามา
ซึ่งปกติแล้วรถไม่น่าจะโดด
จับรถหงายท้องนี้
เวลาโดดอะรถ
พี่ต้อม มันยังอันนี้อยู่นะพี่เนาะ
เดี๋ยวไอ้เรื่องแกว่งเดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยวลอง
พี่ปรับเลี้ยวน้อยๆเลย
เล่นไปพอไปสมมติเราวิ่งไปนะฟืดกลับกลับไปอีกทีนึงก็แกว่ง
เออนิ่มกว่าเดิม
ต้อมระวังน้อง
ไม่โดดเลยการหายแล้วใช่ไหม
ตอนแรกมันโดดนะ ใช่
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาไล่ดูอีกทีหนึ่ง
เออไม่โดดแล้ว
ตอนแรกแม่งก็โดดพารถบินเลย พอพอพอพี่ไม่มีเฟรม เดี๋ยวเสียดายรถ
ไม่ถึงครึ่ง
แต่ไม่เด้งแล้วล่ะ ที่เหลือแค่อ่าโอเคชุดไม่สะบัดแล้ว สะบัดไหม
ได้
ฮะ
ได้
อ่าแหละอันนี้เซ็ตเซ็ตสปริงคร่าวๆแล้วเซ็ตดีกรอกกว่านี้อีกพี่
เฮ้ยได้วะ
ดีกว่าเมื่อกี้
อ่า
เมื่อกี้มันมันมันไอ้นี่นะ
เมื่อกี้ไม่ได้เลยนะ
อืม
ใส่เสาดิ
เดี๋ยวดิ
จะได้ไม่ต้องกลัวคว่ำ
กำลังมันเลย
อ่า เวลารถมันบังคับอยู่มันก็